ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ช่องพ่อไก่ซำ
ช่องพ่อไก่ซำสูงนำครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเปิดราคาควายคอกพ่อไก่เนาะครับ มื้อนี้คอกพ่อไก่คือเก่าครับผม พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มีหยังแน่เนาะพ่อมื้อนี้
มีควาย
มีควายคือเก่าเนาะครับผม
มีควายสองตัว
มีควายสองตัวครับผม
ควายสองตัว
มีสถานะหยังแน่ครับผม
อันนี้สถานะม่านล้านเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้เพิ่นว่าแม่ม่านเด้อ แม่ม่านก็คือแม่ท้องนั่นแหละครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม 2 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
มีใบมีหลอดเด้อ
ใบหลอด ท้องพ่อใดครับผม
หยกมงคล
พ่อหยกมงคลนะครับ 2 เดือนกว่า เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะพ่อ
สูง 133 บวกลบ
133 บวกลบเด้อครับพี่น้อง ท้องที่ใดครับ
ท้องที่สอง
ท้องที่สองเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งต้นโตเพิ่นครับบาดนี้ เอาเบิ่งหน้าตาครับผม
ละเอียดขึ้น
โอ้ ปากคาบแก้วตัวนี้ครับผม
แก้มกระจ้ำอยู่
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้อง
เบิ่งคอเพิ่น เบิ่งคอของเพิ่น
โอ้ คอใหญ่นะครับ อกบักพร้าวใหญ่ครับผม
หมู่เจ้าบ่ต้องไปเสียเวลาผสมพันธุ์อีกเด้อ
ครับผม
เออ โอ้ หลาย มันฮ้อน ทางดักเบ้อๆ โยเพิ่นอยากนอนน้ำ
<laughs> ควายฮ้อนเด้อ ตอนนี้ถ่ายในตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ ถ่ายตอนเที่ยง เบิ่งดากเบิ่งก้นครับผม
เอฟซีบอกถ่ายไว้ข่อยเบิ่งเนี่ย มันอาจจะขายแล้วตัวนึง
บางหันเพิ่นก็โทรมาเอาตัวหนึงเด้อพี่น้อง
ขายช้าง ขายช้าง
ช้างใหญ่ เอาเบิ่งดากเบิ่งก้นนะครับผม เอาดากเอาท้ายใหญ่ดีอยู่ครับผม
ได้ดี ได้ดี
เพิ่นอยากตื่นกล้องแหน่จักหน่อยเนาะ อากาศมันฮ้อนตอนเที่ยง ว่าสิตาถ่ายยามมื้อแลงก็ย้านมันบ่ทันอีก มันสิมืดเถอะดอก ครับผม
เพิ่นฮ้อนหาหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นได้ไปสกล
หมู่ไปสกลแล้ว บางหันตัวหนึงครับผม
คอกเดียวกัน คอกเดียวกัน เพิ่นเลยคิดฮอดหมู่ แต่ธรรมดา ธรรมชาติหลายอย่าง
สถานะเพิ่น
ไปดอก
สถานะตอนนี้เพิ่นท้องเนาะพ่อเนาะ
ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นร้อย
ท้องได้จักเดือนก็พ่อ
ท้องทางกะฮะ
ท้องได้จักเดือน 2 เดือนกว่าเด้อพี่น้อง
บ่ทันได้พอสามปานใด
โอ้ ต้นโตดี ถือว่าต้นโตดีเด้อพี่น้อง เอาเปิดไว้หลายปานใดครับผม
เปิดไว้ 67 คะแนน
67,000 เด้อพี่น้อง ต่อรองได้อีก
ซื้อหนึ่งได้สอง
ซื้อหนึ่งได้สองนะครับผม
เออ หมู่เจ้าบ่ต้องไปยากการจับสัตว์ มีแต่ตาหากินน้อง
หากินน้อง ปลูกผักอีเลิศโลดว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ต้องปลูกดอก ไปซื้อเอาโลดพ่อ
พุ่น โอ้ คักหลายพุ่น ขวัญน่ะก็มี ขวัญหาบเงินหาบทองโอ้ย
ครับ
ขวัญตกสวงตัวนี้
ขวัญตกสวงเด้อพี่น้อง
เออ ขวัญตกไก่สวง อันนั้นเพิ่นนั่นเห็นบ่ นั่น
ขวัญตกสวงเพิ่นว่า
น้อยตัว น้อยตัวที่สิตกสวง เออ เอาล่ะมา มาไปอยู่กับเพิ่นได้อล่ะเด้อ
อ่ะ เปิดไว้หลายปานใดก็พ่อ
67 คะแนน สูง 133
อ่ะ เอาตัวต่อไปครับบาดนี้
อ่ะ มาล่ะ ไปไปนี่
เอาอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าแม่สาวเด้อครับ นี่นอนอยู่นี่ เอา
คิดฮอด อ่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ไปหาหม่องอันนั้น เพิ่นคิดฮอดหมู่เพิ่น
เอา นี่คือแม่สาวเด้อพี่น้อง แม่สาวอีกตัวหนึ่ง โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเบิ่งเอาโลด แห้งแล้ง คือว่าละบ้านเฮามันแล้งครับผม เบิ่งเอาโลด ควายก็จักสิกินหยังเนาะ ผู้ใดมีหญ้าหลายๆ ทางพุ้นก็มาเอาไปเลี้ยงไปดูแลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
มันคิดฮอดหมู่
คิดฮอดหมู่
อำเภอใดก่อนล่ะ
อำเภอวาริช
วารินชำราบ
วารินชำราบ
วารินชำราบ บ่แม่นวารินชำราบ
เอาติ
เอาตา ตา
เอา นี่เด้อครับ แม่สาวเด้อ บาดนี้เอา
แม่สาว
นี่ครับ
มันสูง สูงเท่าไหร่เกาะ
ตัวนี้ 133 บวกลบ
เออ 133 บวกลบ
เอา เบิ่งตาเด้อ โอ้ กระบาลเปิดดีเนาะพ่อ กระบาลโหนกใหญ่
หน้าโหนก ตาแต้ม
ใหญ่ดี
แก้มกระจ้ำสองหม่อง
เอาเบิ่งต้นโตครับผมบัดนี้
มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ต้นโตก็ถือว่าดีเด้อพี่น้อง มันยังอยากขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยครับผม
หาเนี่ยหาหนังใส่ให้เพิ่น
เอาหางเพิ่นไปใส่พ่อ หางเพิ่นนี่
หางมันถึกน้ำบักจับ
โอ้ หางบ่ได้ขาดเด้อ
ขนครับ หางมันล่ะเพิ่นฟ้อย
ขนหางเพิ่นขาดเด้อพี่น้อง เบิ่ง เอาพีเบิ่งก็ได้ครับ
เบิ่งแน่ เออ
นี่เฮาพีเบิ่งเลยครับ
ขาดมันนี่ขาดกุดุดอยู่ดอก
นี่เด้อ บ่ได้ขาดเด้อครับพี่น้อง หางบ่ได้ขาดครับนะ นี่บ่ได้ขาดเด้อ ขนเพิ่นหิ่งหน่อยซื่อๆเนาะพ่อเนาะ ขนหน่อยซื่อ
เพิ่นไปเลี้ยงใกล้น้ำบักจับ
แม่นครับผม
ซิดไปซิดมามันก็ขาดเมื่อสิมันก็เบิด
โอ้ ถือว่าโตงามเด้อพี่น้อง โตงามอยู่ครับผม
อัตลักษณ์เด่นชัดอยู่
หน้าตา
133 แม่นางก็ โอ้ย
หายากอยู่เด้อครับ
หายาก หายาก
ควายเพิ่นสิอายุประมาณเท่าใดพ่อ
2 ปีปลาย
2 ปีกว่าแน่เนาะครับ
อีกจักหน่อยหมู่เจ้าไปเอาเนี่ยเอาหนังใส่เบิ่งจับสันแล้วก็ไปผสมพันธุ์เลยบัดนี้
เบิ่งกีบเล็บกีบเท้าเด้อพี่น้องเด้อ กีบเล็บกีบเท้าก็ถือว่าดีอยู่เด้อครับ
ก็ใหญ่
หน้าเอิกใหญ่ครับผม
ก็ใหญ่ ใส่เนี่ยใส่หนังเลี้ยงควายจ่อยไปวันได้กำไร เอา
เอา เปิดไปหลายปานใดพ่อตัวนี้
เปิดไปอันเท่าไหร่ก่อน 40
50 53
53
โอ้ย จำตัวผิดแล้วนี่
หลายตัว
53 คะแนนครับ ต่อรองได้ครับผม
ไป
ให้โทรมาสอบถามกับพ่อเพิ่นเบิ่งเด้อครับผม
ต่อได้คือเก่านั่นล่ะ มันฮ้องไปตามป่าตามเมี่ยงไปก็ต่อกันได้คือเก่า ไปมีเงินซ้ำนั่นซ้ำนี่ เออ ก็ต่อรองกันธรรมดา
ว่าแต่โทรมาหากันเนาะ โทรมาสอบถามมาต่อรองกันเบิ่งครับผม ผมมีเงินอยู่เท่านั้นเท่านี้ มีงบเท่านั้นเท่านี้ก็เฮาก็
ชุดก่อนๆน่ะไปเบิดแล้วเด้อ
ชุดก่อนเบิดแล้วพี่น้อง
เบิดแอบแหละ แต่ว่าฟ้าวถ่ายฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> ควายก็เซาห้ามๆอยู่นี่ เอฟซีบอก เอาลงให้ข่อยเบิ่งเถอะว่าซั่น มื้ออื่นก็สิลงอีก ลงสู่มื้อ
ครับผม ลงสู่มื้อเด้อ
ฝากกดติดตามช่องใบบุญชาแนล ช่องพ่อไก่ซำสูงเด้อ ครับ สิหาควายตัวดีมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เอา คลิปนี้เฮาก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ เอา พ่อ เอาสิฝากหยังอีกบ่
สวัสดีครับ
เอาแมสดิพ่อ แมสดิ
โอ้ แมส โอ้ย
เอาแมสก่อน เอา
แมส แมส อย่าประมาท การ์ดอย่าตก
ครับผม
รักษาชีวิตไว้ มาซื้อควายพ่อใหญ่ไก่ไปเลี้ยงเด้อ
อ้าว ครับ
มันสวัสดีได้อีกรอบบัดนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เบิ่งคลิป